ข่าวแรกที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือเรื่องของยาเสพติดค่ะ
อืม ครับ
ต้องบอกว่าตอนได้ยินข่าวแล้วรู้สึกแบบอึ้ง
อืม
รู้สึกแบบ เอ้ย ใช่หรอเฮ้ย
ฮะ
ทำไมมันเป็นแบบนี้
ครับ
ก็ได้ข่าวบอกว่าตำรวจเนี่ยนะคะ สืบนครบาลเนี่ยไปบุกรวบ
ครับ
หัวหน้าแก๊งค้ายา อ่ะ
อืม
พอมาแบบนี้เราก็ไม่แปลกอ่ะ เพราะมันก็มีแก๊งค้ายาเยอะ จะบุกรวบลูกน้องผู้ร่วมขบวนการ
ใช่
โอเค บุกรวบหัวหน้าแก๊งค้ายาแล้วยังไง
อืม ๆ ครับ
ยาเท่าไหร่ ยาเยอะไหม ไม่ ไม่ได้เป็นสาระสำคัญมากขนาดนั้นว่ามันเท่าไหร่แต่
อะฮะ
ประโยคต่อไปคือ อึ้ง
อืม
เป็นครู
ใช่
อ่ะ เป็นครูปุ๊บ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน
อืม
แล้วต่อจากนั้นคืออะไรไหม เจ้าหน้าที่ขยายผล
ครับ
พบว่ามีลูกค้า ลูกค้าในที่นี้คือไม่ใช่ซื้อของซื้อของนะ
อะฮะ
ยาเสพติดนะ
ครับ
เป็นข้าราชการอีกเพียบ
ใช่
ส่วนจะมีเยาวชนหรือนักเรียน
อืม ครับ
นะคะ มาเกี่ยวข้องหรือเปล่า หรือมาเขาเรียกอะไรนะ มาซื้ออ่ะ เออ
เออ
นะคะ หรือเปล่า ตำรวจเขาก็สอบอยู่ แต่ว่าคนเนี้ย
คือทีนี้ก็ต้องมาขยายไง
คนเนี้ยที่เป็นหัวหน้าแก๊งค้ายาเนี่ย
อืม
เขาก็ปฏิเสธบอกไม่มีนะ
ครับ ครับ
ไม่ได้จำหน่ายให้นักเรียนว่าอย่างนั้น
อืมอา
แต่เขาขยายเขาบอกจริงเหรอ จริงเหรอ
เออนะ
เออ เรื่องนี้เป็นยังไงคุณนพรัตน์
ก็วันนี้เองเนี่ยถ้าดูตามแถลงเนี่ยทางสืบนครบาลก็ร่วมกับทางศูนย์อำนวยการปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการนำกำลังไปบุกทลายแหล่งมั่วสุมยาเสพติดแล้วก็มั่วเซ็กนะฮะเขาบอกว่าเป็นก๊วนข้าราชการรวบเจ๊เก่งหัวหน้าแก๊งระดับหัวจ่ายข้าราชการครูตำแหน่งรองผอ.โรงเรียนดังย่านปากเกร็ดนนทบุรีเขาบอกงี้นะพร้อมคนข้างกาย
อืม อืม โอ้ค่ะ ค่ะ
นะชื่อท็อปคืออุปโลกว่าตัวเองเป็นหมอตำรวจอายุรกรรมโรคหัวใจ
อืม
สร้างสัมพันธ์ลึกซึ้งแบบชายรักชายกับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็หลอกล่อให้ใช้ยาเสพติดจนตกเป็นเหยื่อสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วก็ขยายผลพบว่ามีข้าราชการมั่วสุมกับก๊วนดังกล่าวอีกจำนวนมาก
อืม ค่ะ
นะครับก็วันนี้เองเนี่ยโดยทางท่านพลตำรวจโทธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็สั่งการให้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเองเนี่ยก็ส่งทีมสืบนครบาลนะพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยแหละก็ติดตามจับกุมตัวก็คือเจ๊เก่งเอาเอาเป็นชื่อเล่นๆแล้วที่เจ๊เก่ง
อืมอืม อืม
รองนะตำแหน่งก็คือรองผู้อำนวยการโรงเรียนดังย่านปากเกร็ดอายุ สี่สิบสอง ปี
ค่ะ
แล้วก็นายท็อปอายุ สามสิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสองหมายจับก็คือของหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้เกี่ยวกับเรื่องของคดียาเสพติด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ นอกจากนี้เห็นว่ายังมีประวัติด้วยนะประวัติเกี่ยวกับการถูกดำเนินคดียาเสพติดกว่าสี่คดีด้วยกันนะฮะเออก็มีในหลายท้องที่ด้วยกันนะ
อือหือ ค่ะ
ใช่นะโดยทั้งสองเนี่ยถูกแจ้งข้อหาก่อนก็คือหลังจับกุมก็มีการถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็คือร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งนะโดยมีไว้เพื่อจำหน่ายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนแล้วก็มีเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งโดยผิดกฎหมาย
อืม
ตรวจยึดของกลางคุณมนา
ค่ะ
สิบรายการครับ
ค่ะ
ทั้งยาไอซ์ประมาณหนึ่งร้อยกรัมคีตามีนสองถุงเงินสดจำนวนหนึ่งสมุดบัญชีธนาคารนะครับแล้วก็
อืม
พบว่ามีเงินหมุนเวียนประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทภายในสามเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
ถุงยางอนามัยเจลหล่อลื่นบรรจุซองไวอากร้าเข็มฉีดยา
อืม โอ้โฮ
มีเอทานอลฮาร์ดดิสก์จำนวนหกอันคือทีเนี้ยในเอทานอลฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ก็คือเป็นการเก็บข้อมูลแต่ทางตำรวจเขาบอกว่ามีการบรรจุหนังลามกประเภทชายรักชายรวมอยู่ถึงหกเทราไบต์ด้วยกัน
ค่ะ อืม โอ้โฮ
อุปกรณ์เสพยาด้วยนะฮะ
คือของกลางที่เจอนี่ก็แบบ อึ้ง ๆ ๆ ไปเลย
ใช่
นะคะแค่ว่ารองผอ.
ถูกต้อง
เป็นหัวหน้าแก๊งแล้วยังหลายอย่าง
ก็อึ้งแล้ว
พฤติกรรมหลายอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
เออ
ก็ไปจับกุมได้ที่คอนโดมิเนียมย่านรัตนาธิเบศร์นนทบุรีเนี่ยแหละโดยทั้งนี้ทางท่านพลตำรวจตรีธีระเดชธรรมสุธีนะผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเองก็ได้ระบุนะครับว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่ทางสังคม
อืม
มีความรู้แล้วก็ยังมีการสร้างเครือข่ายโดยการใช้ความเชื่อมโยงทางจิตใจเพราะเป็นกลุ่มที่มีรสนิยมเดียวกัน
ค่ะ
และส่วนใหญ่ล้วนเป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่
ค่ะ
และที่น่ากลัวที่สุดคือระดับหัวหน้าขบวนการเป็นครูที่ต้องเป็นแม่พิมพ์ให้กับเหล่าอนาคตของชาติแล้วก็ยังมีตำแหน่งระดับสูงในโรงเรียนก็ถือว่าเป็นภัยต่อเยาวชนที่ยังศึกษาอยู่ในโรงเรียนอย่างยิ่ง
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการขยายผลให้ถึงที่สุด ก็ถ้าเป็นดูในลักษณะชั้นจับกุมเนี่ยก็ให้การรับสารภาพก่อนนะก็คือว่า มีการรับสารภาพแล้วก็นำตัว ส่งไปที่พนักงานสอบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาลงทุนนะคะแฝงตัวเข้าไปเลยนะคะหลังจากได้สายข่าวรายงานมาเนี่ยก็แฝงตัวเข้าไปเลยนะจนได้เบาะแสว่ายืนยันข้อมูลทุกอย่างว่าเกี่ยวข้องนะ
อืม อ่า ครับครับ ครับ
คือเอาง่ายๆว่าแหมถ้าเกิดมีคนมา
อืม
บอกว่าเนี่ยรองผอ.เนี่ย
ครับ
ค้ายานะ
อืม
เขาเขาเป็นหัวหน้าแก๊งยาเสพติดเลยนะ
อืม
นะเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปสืบแหละว่าข้อเท็จจริงมันเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะคืออาชีพรับราชการอ่ะมีหน้ามีตาในสังคมอะไรต่างๆ
ครับ อ่า ครับ
นะเขาก็ต้องแฝงตัวเข้าไปสืบจนนะได้ข้อมูลแน่ชัดทั้งเรื่องของการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดการมั่วสุมปาร์ตี้ยาเสพติด
อืม ใช่ อืม ครับ
จะมาจนกระทั่งพยานหลักฐานมัดตัวดิ้นไม่ได้แล้วแหละไม่หลุดแล้วแหละนะคะนะก็อย่างที่คุณนพรัตน์บอกเขาก็รับสารภาพด้วยแล้วก็ของกลางนี่คือเพียบเลยทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ ครับ อืม ครับ
เห็นบอกว่าประกอบอาชีพนะรับราชการครูสอนเด็กชั้นประถมศึกษา
ครับ
เริ่มเสพยาเมื่อปี ส ห้าหกหก ก็คือปีที่แล้วใช่ไหมคะ
โอ้ครับ
สั่งยามาจากทางโซเชียลมีเดีย
อืม
นะคะแล้วก็บอกขายให้เพื่อนวัยรุ่น แล้วก็ข้าราชการย่านรัตนทิเบศร์ค่ะ
ครับครับ อ่าฮะ
ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทใช่ไหมคะ
อืมครับใช่ฮะ
รับสารภาพเหมือนกันบอกอะไรรู้ไหมจบปริญญาโทนะ
ครับ อืม
แต่มาเริ่มใช้ยาเสพติด แล้วมาติดคุกอยู่หนึ่งปีสามเดือน
ครับ
ออกมาจากเรือนจำตั้งแต่ปีห้าแปด
อืม
หางานก็ไม่มีใครรับแน่นอนอ่ะ ประวัติมันก็โชว์อยู่อะเนาะ
ครับ
ก็เลยหวนกลับมาในเส้นทางเดิมเขาว่าอย่างนั้น
อืม
แม้แต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้าง ใช่ไหมล่ะ
ถูกครับถูก
คนเรามันต้องมีความพยายามในต่างๆนะคะเชื่อว่าโอกาสอะมันมีคนให้โอกาสแน่นอนแหละ
ครับ ใช่
นะ อันนี้ก็บอกว่ายังไงรู้ไหม มาขายยาเสพติด มาจำหน่ายยาเสพติดค่ะ
อืม
โอ้ยหลายอย่าง
เนี่ยเขาฟังตอนแรกก็ตกใจนะ
อืม
ก็ตอนที่มีข้อมูลส่งมาเราก็ติดตามดูโอ้โหคือมันมันรายละเอียดคือเยอะเลยนะ
ค่ะ อืม
เกี่ยวกับเรื่องนี้ทีนี้ก็เดี๋ยวต้องไปขยายผลกันต่อ เอ่อนอกจากมุมนี้ถ้าไปดูทางสพทหรือทางสำนักงานคณะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพทเองเนี่ยโดยทางคุณทีพวังคณันรองโฆษกสพทเนี่ยก็ได้ระบุเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะกรณีรองผอ.โรงเรียนย่านปากเกร็ดนี่แหละ
ค่ะ
ก็ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดนะฮะก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้เป็นการเร่งด่วนแล้ว
อา ค่ะ
สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
อืม โอ้โฮ มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
ใช่ครับ ถือว่าเป็นเกี่ยวพันกับการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง
ค่ะ
ก็สั่งการให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่เนี่ยดำเนินการอย่างเด็ดขาดในทันทีนะเรื่องนี้ด้วย
อืม ค่ะนะคะอา
ครับผมใช่